ลาบเครื่องในไก่พี่น้องเอ้ย ตะไคร้ ใบมะกรูด เกลือพี่น้องเด้อ ต้มดีๆ ต้มเครื่องในสุกก่อนพี่น้องเอ้ย ต้มเครื่องในสุกก่อนเด้อพี่น้องเด้อ มันเอาเกลือใส่พร้อม มันจะได้หายคาวพี่น้อง มันจะได้หายคาว ปิดฝาไว้ เนื้อเราเอาไปรวนก่อนเด้อพี่น้องเด้อ รวนใส่กับตะไคร้ ใบมะกรูดพี่น้อง ใส่เกลือ ปรุงเลยพี่น้อง ปรุงเลย ลาบเครื่องในไก่เด้อพี่น้องเด้อ เอาลูกไอ้พริกไปก่อนเลยพี่น้อง มันใส่หลายก็ชอบตามความชอบพี่น้อง อยากเผ็ด อยากผงนัวพี่น้อง ใส่หลายแซ่บหลาย ผงนัวแล้วก็อันมะนาวพี่น้อง มะนาวสักสองเปียง สูตรพี่อ้วน ลาบเครื่องในไก่ แซ่บๆ มะนาว เติมเป็นน้ำปลาหน่อยหนึ่งพี่น้อง หน่อยหนึ่งพอ ช่วยเอาเกลือช่วยพี่น้อง เอาเกลือ เกลือ เกลือนิดนึงพี่น้อง อย่างละหน่อยพอ ข้าวคั่วพี่น้อง ข้าวคั่ว ข้าวคั่วก่อนเด้อ คนก่อน โคเล่ก่อนพี่น้อง โคเล่มันเข้ากันก่อนพี่น้อง สูตรพี่อ้วน โอ้ ลาบเครื่องในไก่พี่น้องเอ้ย แซ่บๆ เลย ตามด้วยไอ้เครื่องเคียงเด้อพี่น้องเด้อ ใส่เครื่องแน่นๆ คือเก่า หอมซอย ไอ้พริกซอย หัวหอมซอย กระเทียมซอย อันหอมซี ลา สะระแหน่พี่น้อง ใส่เครื่องหลายๆ เลยพี่น้อง มันจะได้อัน ความแซ่บมันจะได้มาพี่น้อง สายจวดเด้อพี่น้องเอ้ย สายจวดไปทางนี้เลย ลาบไก่ ลาบเครื่องในไก่พี่น้อง มันความแซ่บพี่น้องเอ้ย โอ้ยพี่น้อง น่าทานไหมจ๊ะ น่าทานไหมจ๊ะ น่าทานไหมจ๊ะพี่น้อง แซ่บๆ เลยพี่น้อง อ่ะ ตักเสิร์ฟที่นี่พี่น้อง สวัสดีครับท่านผู้ชมทุกท่าน วันนี้เมนูลาบเครื่องในไก่เด้อพี่น้องเด้อ ก่อนอื่นก็ต้องขอขอบคุณพี่น้อง FC ทุกท่านเลยนะครับ ที่เข้ามารับชมเป็นกำลังใจพี่อ้วนเนาะครับเนาะ ไม่ว่าต่างประเทศหรือว่าในประเทศเนาะครับเนาะ ต้องขอขอบคุณมากๆเนาะครับเนาะ ขอบคุณมากครับ โอ้ แมงวันพี่น้องเอ้ย อันลาบอันเครื่องในไก่เด้อพี่น้องเด้อ มีผักอันนางเลิศพี่น้อง แล้วก็ผักอันลิ้นปี่หอมพี่น้อง ข้าวสวย มา มากินนำพี่อ้วนมา สูตรพี่อ้วนเลย ลาบเครื่องในไก่นี่ ลวนดีๆ พี่น้องเอ้ย เอาไปอันทำให้เขาสุก ใส่เครื่องใน ซอยเครื่องในดีพี่น้องเอ้ย ซอยเครื่องในดีแล้วก็อันเอามาลาบตามที่พี่อ้วนทำให้ดูแหละพี่น้องเอ้ย ใส่ข้าวสวยพี่น้อง ข้าวสวยแซ่บๆ เลย คำแรกแหกหมานพี่น้อง แซ่บแซ่บ มีแต่สมุนไพร ใช้ไอ้ตะไคร้ ใบมะกรูด เกลือพี่น้อง แล้วก็เอาไปลวนก่อนพี่น้อง ลวนให้เขาสุก แล้วค่อยเอามาลาบพี่น้อง แซ่บพี่น้อง แซ่บ ผักสมุกปลาช่อน เฮ้ย ดีปลาช่อนเขาเรียกพี่น้อง
ปลาช่อน
ดีปลาช่อน สลัดหน่อยหนึ่งพี่น้อง สลัด โอ้ หอมสมุนไพรคักพี่น้อง หอมเครื่องเคียงที่ใส่พี่น้องเอ้ย หอมเครื่องแน่นๆ อย่างพี่อ้วนเด้อ ทำเด้อพี่น้องเด้อ รสชาติจะมาอย่างแซ่บเลยพี่น้องเอ้ย เป็นกับแกล้มไปเด้อพี่น้องเด้อ สายจวด สุดยอดแต่กับแกล้มเลยพี่น้องเอ้ย แกล้มเบียร์แกล้มเหล้านี่ โอ้ สุดยอดเลยพี่น้อง ใส่เครื่องแน่นๆ อย่างพี่อ้วนทำนี่แหละ มันถึงจะหอมสมุนไพร แซ่บๆ เลยพี่น้องเอ้ย ผักอันนี้ก็แซ่บพี่น้อง แกล้มผักลิ้นปี่พี่น้อง แซ่บคัก คำใหญ่ๆ เลยพี่น้อง กินกับข้าวสวยร้อนๆ เลยพี่น้อง แซ่บๆ พี่น้องเอ้ย ห่อ แซ่บ ซอยตะไคร้ก็มะกรูด ลงไปแล้วก็เอาไปรวนพี่น้อง มันก็หอมแล้วทีนี้แล้วเฮามาซอยใส่อีกพี่น้อง ค่อย ทั้งสุกทั้ง ดิบพี่น้อง หอม หอมเลย เป็นเมนูง่ายๆครับแต่แซ่บ พี่น้องเอ้ย โอ้ พี่น้องเอ้ย ถึงพริกถึงขิงแล้วมันก็ มีแต่แนวแซ่บเลยพี่น้องเอ้ย คักขนาด พี่น้องเอ้ย แซ่บคัก โอ้ ห่อกับใบอันนางเลิศนี่พี่น้องเอ้ย ครับ โอ้แซ่บๆเลยพี่น้องเอ้ย ต้นหอมพี่น้อง โอ้เหงื่อออกเลยพี่น้องเอ้ย ลูกโดดหลาย ซอยหลายครับ ลูกโดดไหมพี่น้อง โอ้ย คันแกล้มเหล้าแกล้มเบียร์นี่ สายจวดนี่มักเลยเด้อพี่น้องเอ้ย แซ่บขนาด ผมมันตายเลยพี่น้องเอ้ย แซ่บครับ โอ้ สุดยอดเลยพี่น้องเอ้ย กินไม่สวยไม่งามก็ต้องขอโทษขออภัยพี่น้องทุกท่านด้วยนะครับ ลาละครับ อย่าเจ็บอย่าจนเด้อพี่น้องเอ้ย แล้วร่ำรวยกันทุกคน สุขภาพร่างกายแข็งแรง คิดสิ่งไหนก็ให้สมความมุ่งมั่นปรารถนาเด้อพี่น้องเด้อ สวัสดีครับ